สองท่านนี้ก็นั่งอยู่ข้างหน้านี่คือสว่างวาบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณบอย คุณเฟย์เชิญค่ะ เชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ นี่มีการดูแลเช่นเดียวกัน เชิญทั้งสี่ท่านนั่งเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มเมาที่คู่คุณบอยคุณเฟย์ก่อน เพราะเพิ่งไปเที่ยวมา
เอาว่าครับผม
อ่าคุณเฟย์เขาให้สัมภาษณ์แล้วว่าอีกคู่หนึ่งหวานกว่าแต่เราว่าคู่คุณน่ะหวานมากๆ
ผมหวานคนงาม
ให้เล่านิดนึงว่าคุณคุณหลงรักเขาที่ไหน
<laughs> ฮะ โอ้
ตรงไหน
ตกหลุมรักเขาเหรอฮะ
ค่ะ
เมื่อไหร่นะครับ
แบบ
ถามถามคุณต่อไปเลยค่ะ
เริ่มมีฮาแล้วตอนแรกอาจจะสบายๆค่ะ
ยากเลยยากเลยความจริงก็คือหลายอย่างนะครับก็คือความจริงแล้วเอ่อนอกจากเรื่องนิสัยใจคอที่ว่าผมก็ชอบเขาอยู่แล้วเขาเป็นคนจิตใจดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้แหละแหละ <laughs> ก็อ่าถ้าเกิดผมว่าทุกๆคู่แหละครับเวลาเราชอบกันหรือว่าตกหลุมรักกันสิ่งแรกที่มันเป็น first impression ก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก
มองหน้า
ใช่ไหมฮะมองหน้าก่อนเลยนะครับซึ่งเอ่ออันนี้พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอวยผมก็รู้สึกว่าเฟย์เขาก็เป็นคนที่น่ารักอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ น่ารักไหมคะน่ารักเนอะเวลาคุณเฟย์เขายิ้มอ่ะ
เงียบเลย <laughs> เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็สำหรับผมนะถ้าเขาเป็นคนน่ารักแล้วก็สวยอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าที่ผมชอบเขามากๆอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ดูแลแล้วก็เอาใจใส่เรื่องสุขภาพผิวของเขามากๆเลยโดยเฉพาะผิวหน้าเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กังวลแล้วก็ใส่ใจมากๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเขาเป็นคนที่ผิวดีมากๆสำหรับผมเป็นคนผิวละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยคือโอเควันนี้เขาอาจจะแต่งหน้ามาแต่ว่าปกติอ่ะผมตอนกลางคืนนะฮะผมจะก่อนนอนผมจะชอบคุยวิดีโอคอลกับเขาซึ่งจะเป็นช่วงที่เขาหน้าสดละเขาจะ
ค่ะ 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 เตรียมนอนละล้มลงละค่ะ
เตรียมนอนหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเขาหน้าสดอ่ะเขาก็ยังเป็นคนที่ผิวหน้าดีอยู่นะแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยมั่นใจหรอกเขาจะบอกว่าห้ามห้ามแคปไปลงหน้าสดฉันห้ามแคปอะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกว่าเออไม่เป็นไร
อันนั้นใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
อ๋อฟิลเตอร์เหรอ
เราเลย
ไม่มีฟิลเตอร์เลยเนาะค่ะ
โอเคประมาณนั้นฮะก็ก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพผิวหน้าได้ค่อนข้างดีตรงเนี้ยคืออยากจะบอกว่าเรื่องความสวยเรื่องความหล่อครับมันก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องสุขภาพผิวแหละถ้าเราเป็นคนที่ดูแลผิวได้ดีสุขภาพผิวดีทุกอย่างมันก็ดีไปด้วย
ใช่อย่างที่คุณบอยบอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าผิวดีมันก็จะดูน่ามองดูสะอาดตารวมกับการแต่งตัวอะไรก็หล่อสวยเอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ มันเสริมบุคลิกภาพไปด้วยครับผม
ค่ะเวลาเห็นเขารู้สึกอยากจะหยิกแก้มไหมคะ
ก็อยากความจริงหยิกอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็เป็นคนห่วงหน้าเขาเหมือนกันเขาไม่ค่อยให้ผมหยิกเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ค่อยชอบให้คุณบอยจับหน้า
ไม่ค่อยชอบให้จับหน้า
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าจับก็ทนุถนอมนิดนึง
เช็ดมือหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือพี่บอยจะเป็นคนแบบแรงเยอะไง
อ๋อบิดแรงโอเค
ฮะ แต่เวลาผมจับคุณผมก็จับเบาๆนะ
เอ้ยไม่ใช่
ขอจับหน่อย
โอ้ให้บอกการดูแลผิวหน้านิดนึงดีกว่าว่าทำยังไงผิวถึงแบบคุณบอยอยากจะ แก้มตลอดเวลาอย่างนี้
คือด้วยความที่หนึ่งเฟย์ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วสองคือด้วยความที่เราทำงานตรงนี้ด้วยค่ะพี่จูนเรื่องของการดูแลผิวยิ่งผิวหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคือตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแบบเวลาที่นอกนอกเหนือจากเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมคะข้ามจากขั้นตอนทำความสะอาดไปแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่ขี้เกียจไม่ได้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากเราจะต้องชนะความรู้สึกขี้เกียจในการ
ค่ะ เหนื่อยละ
บำรุงผิวเพราะว่าตรงนี้คือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากซึ่งเฟย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงเวลาจะเลือกอะไรเป็นเรียกว่าเป็นสาวแบบชอบดูรีวิวจะต้องดูรีวิวว่าเฮ้ยอันเนี้ยคนซื้อไปเขาว่ายังไงบ้างอยากอยากฟังจากผู้ผู้ที่เขามีประสบการณ์ตรง
ค่ะ
อันนี้ที่เขาพูดอ่ะไม่ได้เกินจริงนะไม่ใช่แบบว่าเป็นสคงสคริปต์อะไรนี่เขาเป็นแบบนักสืบโซเชียลมากๆเลยแบบเป็นพวกชอบดูรีวิวฮะแบบว่าชอบดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่านตลอด
ใช่เพราะว่าเราอยากได้ความมั่นใจผิวหน้าเรารู้สึกว่าเรามีผิวหน้าอยู่ผิวเดียวมีอยู่หน้าเดียวเพราะฉะนั้นจะใช้อะไรก็ต้องมั่นใจในเรื่องความเชื่อถือของผลิตภัณฑ์นั้นค่ะคือสิ่งที่เฟย์จะดูอย่างแรกเลยว่าโอเคผลิตภัณฑ์นี้เขาใช้นวัตกรรมอะไรนวัตกรรมนั้นเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะให้ความสำคัญเรื่องของส่วนผสมค่ะส่วนผสมว่าแต่ละส่วนผสมเนี่ยที่เขามีส่วนผสมของวิตามินซี
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัววิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวเราสว่างแล้วก็กระจ่างใสอย่างทำอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่แบบโอเคเรา concern เป็นพิเศษเวลาที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์หน้าค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะอย่างที่คุณเฟย์บอกว่าเวลาดูแลผิวหน้าเนี่ยจะต้องให้เวลาในการดูแลเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะต้องเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลผิวหน้าของเราได้ครบหมดเลย
ถูกต้อง
อย่างไลน์นี้เราก็มีตั้งแต่เช็ดหน้ามีหมดเลยคุณไปจนถึงเซรั่ม
อืม มี ผมเห็นอยู่มี day cream night cream โฟมล้างหน้าซึ่งความจริงแล้วหลายคนจะบอกว่าใช้โฟมล้างหน้าสูตรไหนก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่บนหน้าเราแป๊บเดียวแต่ว่าคุณลืมไปหรือเปล่าบางทีเวลาเราล้างหน้าเนี่ยเราไม่ใช่แบบนาทีหนึ่งล้างออกนะบางทีก็บางคนก็ชอบแบบว่าถูไปเรื่อยๆเพราะว่าบางทีสิ่งสกปรกเนี่ยมันไม่สามารถล้างออกภายในแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดว่าโฟมล้างหน้าของคุณมันผสมวิตามินซีหรือว่าไฮยาเข้าไปด้วย
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าล้างไปด้วยบำรุงไปด้วยในตัวเลย
ใช่แล้วก็ทำงานส่งเสริมกันด้วย
ถูกต้องความจริงแล้วผมอยากเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ่อเรื่องของวิตามินซีผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันดียังไงเมื่อกี้คุณหมอก็บอกนะฮะเมื่อกี้คุณเติร์กก็บอกนะครับว่าวิตามินซีมันมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะครับเป็นสาร
ค่ะ
antioxidant นะฮะก็คือต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าอนุมูลอิสระมันมีอยู่ที่ไหนก็มันก็มีอยู่
แล้วก็ในเรื่องนะคะคุณเฟย์ฟินจิกหมอนมากๆเพราะจะมีฉากจ้องหน้ากันตลอดใช่ไหมคะฝนตกทีไรเขาจะต้องเจอกันพายุมาเขาจะต้องเจอกัน
อ๋อหมายถึงว่าฝนตกปุ๊บเจอกันเลย
ฝนตกฝนตกพายุมาเขาต้องได้เจอกันเลยคุณ
อ๋อแล้วคู่เรา
วันนี้ฝนตกเหรอคะวันนี้
แต่ถ้าเกิดคู่เราฝนตกแล้วเราคงอยู่บ้านนะวันนี้
วันนี้
ตามสบายค่ะ
วันนี้ฝนวิตามินซีตกอ่าห้าร้อยเท่าเขาได้มาเจอกัน
อ๋อ ครับผม
ถามนิดนึงค่ะว่าทั้งสองท่านมีวิธีการดูแลตัวเองไงบ้าง เพราะว่าในหนังจะต้องมีฉากแบบหน้าใกล้อย่างนี้เลยอะผิวหน้าเป็นสิ่งสำคัญมากรู้สึกไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกว่าคือผิวหน้ามันก็สำคัญนะครับผมแล้วผมก็ใช้ครีมบำรุงที่มีอ่าวิตามินซีแล้วก็กรดไฮยาลูรอนอยู่แล้วด้วยนะครับผมเพราะอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับว่าวิตามินซีเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสนะครับผมแล้วก็ดูไม่หมองคล้ำนะครับส่วนไฮยาลูรอนเนี่ยก็จะช่วยให้หน้านุ่มเด้งนะครับแต่งหน้าติดชุ่มชื้นด้วยใช่ชุ่มชื้นไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้เขามีเขามีลองดูว่าชุ่มชื้นชุ่มชื้นไหมคะชุ่มชื้นไหมคะ
ชุ่มชื้นครับแหมมีแอบจิ้มแก้มผมนะเนี่ย
เตรียมไว้นะคะเมื่อกี้
มีแอบทดสอบถามความรู้สึกตอนถ่ายนิดนึงตอนฉากหน้าใกล้ๆเป็นยังไงคะ
ครับ เอาหน้าใกล้ๆก็เป็นไง
แอบ แอบดูผิวเขาไหมคะ
แอบดูผิวไหม
แรกแรกแรกๆก็มีเขินครับผมเพราะว่าเราก็แบบไม่ยังไม่มั่นใจว่าผิวหน้าเราแบบดีไหมที่แบบจะดูใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอันนี้อันนี้ผมว่าต้องถามทุกคนดีกว่าดีไหมครับ
ดีไหมคะผิวดีไหมคะ
ดีไหมครับ
คุณต้องลองจิ้มบ้าง
อ๋อ
จริงเมื่อกี้แฟนคลับตอบเหมือนโกรธนะแฟนคลับบอกนี่
เขาหัวเขาหัวเออแล้วมีวิธีการดูแลผิวหน้ายังไงบ้างคะคุณนนท์
อ๋อ
ของผมก็เหมือนกันครับผมก็อย่างที่บอสพูดไปเมื่อกี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่แบบ sensitive ด้วยแบบว่าเราก็อายเขินว่าไม่มั่นใจว่าผิวหน้าเราไม่ดีเนาะเราต้องดูแลให้แบบมันดีมาจากภายในครับผมเพื่อให้แบบภายในเวลาเข้าซีนหรือเวลาใกล้ใครเนี่ยจะได้แบบไม่เขินละอืม
ค่ะ มั่นใจ
ใช่ครับผม
ครีมบำรุงที่ใช้เลือกใช้ยังไงบ้างคะ
ครีมบำรุงที่ใช้ก็เป็นเซรั่ม day cream night cream เหมือนที่
ทุกๆท่านใช้
พี่บอยใช่ครับผม
ค่ะ แล้วก็เลือกที่มีส่วนผสมที่
ของวิตามินซี
ตอบโจทย์
ใช่ครับผมปกติเลยเพราะว่าเราก็กลัวผิวหน้าเราแบบหมองคล้ำอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทีวีคุณ เอช ดี Super เอช ดี
ถูกต้องฮะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากเลยนะฮะโดยเฉพาะในวัยสามสิบแปดกะรัตอย่างผมนะฮะน่ากลัวจริงๆ
เห็นหมดเลย ค่ะ เนาะเพราะว่าเวลาใครมาถ่ายภาพเหมือนกันเขาซูมใกล้ๆแต่นี่คุณบอยก็ผิวดีมากเพราะดูแลตัวเองด้วย
ถูกต้องฮะ ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าตอนนี้ถ่ายอยู่ไม่ต้อง โฟร์ เค ก็ได้นะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้กล้องมันชัดมากจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพูดกันเลยนะในแบบว่าเวลาในในในอุตสาหกรรมของการถ่ายภาพยนตร์หรือว่าละครหรือซีรีส์ก็ตามเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยทั้งผู้กำกับนักแสดงอ่ะเป็นสิ่งที่มานั่งคุยกันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้นักแสดงอ่ะต้องดูแลตัวเองดีๆจริงๆแล้วนะไม่งั้นเนี่ยกล้องเดี๋ยวนี้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โฟร์ เค แล้วมันชัดมากมันไม่รอดใช่ครับใช่ครับ
จับได้หมดเลย แล้วไม่ใช่แค่นักแสดงนะคะเพราะเชื่อว่าทุกๆท่านตอนนี้เนี่ยทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีโซเชียลมีเดียหมด
ครับ
เราถ่ายภาพถ้าเกิดว่าผิวหน้าของเราดีนะคะมีความแข็งแรงชุ่มชื้นเราก็จะสามารถถ่ายได้แบบไม่เสียเวลาแต่งรูปนะคุณเฟย์เนาะเราลงได้เลย
ใช่กล้องกล้องสมัยใหม่เรารู้สึกว่าจะทำให้มันชัดขึ้นกว่านี้ไปอีกทำไมมันชัดเกินไปแล้ว
ชัด มาก นะคะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้เฉพาะท่านที่ อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เท่านั้น เราทุกคนนะคะจะต้องดูแลผิวหน้าของตัวเอง ให้มีความขาวกระจ่างใสแล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย สุดท้ายให้ตัวแทน
ครับผม
ฝากเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวหน้าของสมัยยุคสมัยนี้ แล้วก็การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปแต่แรกเลยนะครับเรื่องของเราละเรื่องของความสวยความหล่อไปก่อนนะครับความจริงมันก็เป็น
บิ๊กซี บูธเดอะมอลล์ วัตสันทุกสาขานะคะ รบกวนมองกล้องตรงกลางนะคะ กล้องที่ช่างถ่ายภาพยกมืออยู่นะคะ